สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่6ธันวาคม2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วทำให้ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่6ธันวาคม2568นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือมัสแตงรถสจเจตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสราวุธ TG เซอร์วิสพิกัด114ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือยอดขุนทัพ JND พัทลุงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยกพยัคฆ์ต่อย้ำส่วนพิกัด112ปอนด์นะครับและคู่ที่3เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยพิกัด105ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเวลไฟรถเสือจ่าเจตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอัตพลเล็กสวนจากคาเฟ่พิกัด100ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยไทยนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับผักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย PAK 24ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องผักยก24ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่6ธันวาคม2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือมัสแตงรถสวยจ่าเจตนะครับหรือว่าปราบปรามสอศักดิ์เกษมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสราวุธ TG เซอร์วิสนะครับหรือว่าราชบุตรนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับพิกัด114ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมัสแตงเป็นนักชกจากนครราชสีมาอายุ 18 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องน็อกได้ในดีสาดแข้งต่อยหมัดนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจตนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับมีจ่าเจตทองพิมายเป็นผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับเพชรหนองหานแจ็คกี้ยิมที่ตะวันนาบางกะปิชก116ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยกพยัคฆ์ต่อแย้มส่วนที่วิธีราชดำเนินชก114ปอนด์นะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่3นะครับคุมทรัพย์ต่อแย้มส่วนที่วิธีราชดำเนินชก 125 ปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่จึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรสราวุธเป็นนักชกจากจังหวัดนครสวรรค์อายุ 21 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับขวางหน้าแทงแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับมีพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะนอกยกที่1อำมหิตทีเคยุทธนาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรสุขใสนะครับพิทักษ์ทางหลวงที่ตะวันนาบางกะปิชก114 ปอนด์นะครับล่าสุดนี่สะดุดแพ้เพชรมณีเพื่อนประตูผีนะครับที่นครราชสีมานะครับเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์เช่นเดียวกันนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ 168 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 30-40 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาประมาณ 50 ไฟต์กระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆนี่เท่ากันนะครับ54 กิโลกรัมนะครับคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงมัสแตงนี่ก็เป็นประเภทอาวุธครบเครื่องหลากหลายมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับและหน้าเสือก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ามีจ่าเจตทองพี่ไม้นะครับมากำกับหน้าเสือที่มุมหน้าเสือก็ดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับแต่ว่ากระดูกมวยดูมาที่หลังนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินฝีมือมวยดีนะครับวงนอกอาวุธดูรวดเร็วกว่าและชื่อมวยกระดูกมวยดูว่ามาก่อนนะครับแต่ว่าเข่าในดูแล้วเสียเปรียบดูเป็นรองนะครับแต่วันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสราวุธ TG Service นะครับอาวุธวงนอกดูรวดเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรสราวุธ TG Service ครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสราวุธ TG Service ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับแล้วก็เป็นการแก้มือล้างตากันด้วยนะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงก็คือยอดขุนทัพ JND พัทลุงนะครับหรือว่าพยัคฆ์เมืองลุงหรือว่าสิทธิพัฒนาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนนะครับหรือว่ายอดวีรชัยแบงค์ยูโรนะครับพิกัด 112 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดขุนทัพเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงอายุ 29 ปีเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเปิดเกมสันแข้งต่อยหมัดนะครับขวางหน้าปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งด้วยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์เมืองลุงนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับมีเสี่ยโด่งพัทลุงนะครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนชัยมงคลสอบุญมีฤทธิ์ที่เวทีราชดำเนินชก112 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนยอดปัตภีสิงห์จตุรัสที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก112 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนยกพยัคฆ์ต่อแย้มส่วนที่เวทีราชดำเนินชก112 ปอนด์นะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับหลังเกมนี้ก็มีกระแสดราม่าตามมานิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเซียนมวยหลายท่านมองไม่เหมือนกรรมการนะครับเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดก็แพ้1ไฟแล้วก็ชนะ2ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกพยัคฆ์เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาอายุ 20 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเขาในเหนียวนะครับขวางแทงแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนนะครับมีคุณอนุวัฒน์แย้มสวนนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อม 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนฉลามทองซิ้วมวยไทยที่ตะวันนาชก109 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนมัสแตงรถสวยจ่าเจที่เวทีราชดำเนินชก114 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนยอดขุนทัพ JND พัทลุงที่เวทีราชดำเนินชก112 ปอนด์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ 2 ไฟสะดุดแพ้ 1 ไฟเทียบกันที่ 3 ฟอร์มสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 169 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 172 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกไว้ประมาณ 50 ไฟกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่าครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 53-54 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 53 กิโลกรัมนะครับพลิกสถิติคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว 1 ครั้งนะครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับที่เวทีราชดำเนินชก112 ปอนด์นะครับก็วันนั้นเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดขุนทัพ JND พัทลุงนะครับที่เบียดชนะคะแนนมาได้นะครับก็ต้องบอกว่าเซียนมวยหลายท่านมองไม่เหมือนกรรมการนะครับคล้ายๆว่ากรรมการจะชูส่วนราคาเล็กๆนะครับวันนี้ก็มาแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดขุนทัพนี่ก็จะดูดีกว่าในเรื่องของกระดูกมวยชื่อมวยนะครับและสถิติดูดีกว่าเพราะว่าเคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับแต่ว่าร่างกายน่าจะดูเสียเปรียบนะครับเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะครับจะแตะเลข 30 แล้วนะครับก็ถือว่าร่างกายดูเป็นรองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ร่างกายดูดีกว่านะครับหนุ่มสดห้าวกว่านะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูมาทีหลังดูเป็นรองนะครับแต่วันนี้ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนนะครับร่างกายดูดีกว่านะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะแก้แค้นได้ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนคู่ที่2รองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นมินิฟลายเวท105 ปอนด์ประเทศไทยด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับหรือว่าน่ารักอขำอินหรือว่าอวันเชิดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับหรือว่าลาเล่จักรยานมวยไทยนะครับพิกัด105 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์เป็นนักชกจากจังหวัดสิงห์บุรีอายุ 17 ปีเป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ใต้เพชรบุรีนะครับที่จังหวัดระยองมีคุณนัททีสุวรรณมาโจเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนชิคาระเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับนักชกชาวญี่ปุ่นที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก101 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก 45 กิโลกรัมล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรน้องบีรถสวยจัดเจที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก104 ปอนด์เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางฝ่ายแดงนี่สดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟต์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเลียงผาเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชอายุ 25 ปีเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงขวาขอปั้มตีแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีและฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ดาวเด่นมวยไทยนะครับที่เกาะสมุยนะครับมีทางด้านดาวเด่นเกียรติรัตพลเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่2เคนแจ็คสันมวยไทยที่ตะวันนาบางกะปิชก104 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่3โจโฉบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก104 ปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนยอดมณีสนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก105 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่25 ตุลาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ163 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ80 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 49-50 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ50 กิโลกรัมนะครับคู่นี้นะครับฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์ก็จะได้หลักเหลี่ยมมวยได้ฝีมือมวยนะครับอาวุธมวยวงนอกดูรวดเร็วกว่าแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูเป็นรองดูมาทีหลังนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเลียงผานี่ก็จะได้เปรียบเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยนะครับและได้เปรียบเข่าในนะครับวงในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าวงนอกอาวุธดูช้ากว่านะครับแต่วันนี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับชอบกระดูกมวยนะครับและชอบเข่าในท้ายๆนะครับลุ้นเข่าไปปลายที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเวลไฟรถสวยจ่าเจตนะครับหรือว่ารถแข่งรถสวยจ่าเจตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอัตพลเล็กสวนจักรคาเฟ่นะครับหรือว่าอัตพลมวยไทยนะครับพิกัด100 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเวลไฟเป็นในโชคจากอุบลราชธานีนะครับอายุ15 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจตที่จังหวัดเพชรบุรีมีจ่าเจตทองพิมายนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนนันดิโยสอบุญมิริตที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก100 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่2นะครับนันดินโยสอบุญมิริตที่ตะวันนาชก41 กิโลกรัมล่าสุดก็แพ้คะแนนนันดินโยสอบุญมิริตที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก100 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่18 ตุลาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ1ไฟสะดุดแพ้2ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินอัธพลเล็กเป็นในโชคจากจังหวัดตรังอายุ 15 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สวนจักรคาเฟ่นะครับมีจากโก้ VIP ดาบตำรวจนิติกรพลิผลนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนดาวเหนือสอสันเพชรนะครับที่จังหวัดสงขลาชก39 กิโลกรัมหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเจ้าป่าดังวีรนาถยิมที่ตะวันนาชก40 กิโลกรัมล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนยอดเพชรช5พยัคฆ์ที่ตะวันนาชก39 กิโลกรัมเมื่อวันที่29 กันยายนที่ผ่านมา3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 159 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 158 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี้ก็ชกมาประมาณคนละ 30 ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆก็เท่ากันนะครับ42 กิโลกรัมนะครับคู่นี้พลิกสถิติเคยพบกันมาแล้ว 1 ครั้งนะครับเมื่อปี 66 นะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเวลไฟที่เคยเอาชนะมาได้นะครับวันนี้ 3 ปีให้หลังนะครับเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงเวลไฟนี่ก็เป็นประเภทฝีมือมวยดีนะครับวงนอกอาวุธดูรวดเร็วกว่านะครับฝีมือจัดจ้านเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มสดเลยนะครับร่างกายดีมากนะครับแต่ว่าวงนอกอาวุธดูช้ากว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเวลไฟรถสวยจ่าเจนะครับวงนอกอาวุธดูรวดเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเวลไฟรถสวยจ่าเจครับคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเวลไฟรถสวยจ่าเจครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงมัสแตงรถสวยจ่าเจตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสราวุธ TG Service คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสราวุธ TG Service นะครับผมดูอาวุธดูรวดเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรสราวุธ TG Service ครับคู่ที่2รองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงยอดขุนทัพ JND พัทลุงส่วนฝ่ายน้ำเงินยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนนะครับเคยแพ้มา1ครั้งนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมองว่าร่างกายดูดีกว่าน่าจะแก้แค้นได้ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนคู่ที่3คู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีส่วนฝ่ายน้ำเงินเลียงผาดาวเด่นมวยไทยคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับชอบกระดูกมวยนะครับและก็ชอบเข่าในนะครับลุ้นเข่าในท้ายๆครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเลียงผาดาวเด่นมวยไทยคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงเวลไฟรถสวยจัดเจดส่วนฝ่ายน้ำเงินอัธพลเล็กสนจากคาเฟ่คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเวลไฟรถสวยจ่าเจดนะครับฝีมือมวยดีวงนอกอาวุธดูรวดเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเวลไฟรถสวยจ่าเจดครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ